ស្រីអើយនាងស្រីកងាស្រីអើយនាងស្រីស្រីអើយនាងស្រីស្រីអើយវ៉ានាងស្រីកន្លោះបើនាងយកប្តីនាងអើយឲ្យប្រាប់ឯងបាង
สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่วงนี้เนาะเป็นช่วงงานบุญข้าวสากครับ แต่ละที่แต่ละพื้นที่ก็ จะมีประเพณี
น้องก็ต้มจังหวะอยู่ตรงนี้
มีการทำข้าวต้มหรืออะไร แล้วแต่ใครถนัด
อีชิมดานาต้มร้อง
อันนี้ก็
ตรงค่ะตรง
ทางบ้านผมก็เรียกเป็นชาวกล้วยหรือชาวสวยครับ เขาก็จะทำเป็นสองแบบเหมือนกันครับ นี่แบบนี้เป็น
ต้มมัด
ก็น่าจะคล้ายๆกัน
ใบมะพร้าวอ่อน
ส่วนไส้ ก็แล้วแต่ใครจะเอาอันนี้เป็นใบมะพร้าวอ่อนนะครับ เนี่ยครับดูไส้นี่ครับ อันนี้ผสมอะไรมั่งไส้
ผสมถั่วดำ
มีถั่วดำ
มะพร้าว
มะพร้าวขูด แล้วก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
แล้วเอาไปคลุกยังไง
ก็คลุกใส่กันเลย
อ๋อคลุกใส่กันเลยแบบนี้
ผสมรวมมิตรเลยนะ
เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ห่อไหนดูสาธิตวิธีห่อหน่อย นี่ครับ
ไม่เป็นหอเลย
นี่เราทำงี้ แล้วก็ใส่เข้าไป อ๋อใส่แล้วก็ใส่กล้วย อันนี้ไส้เลยแล้วแต่ใครชอบใช่ไหม
จ้าแล้วแต่ใครชอบ
ใส่สองชิ้น ใส่สองชิ้นครับ แบบนี้มันยาว นะครับ แล้วก็พับเข้าไป นะครับพับเข้าไปแบบนี้ ต้อง ใจเย็นนิดนึงครับ ต้องประณีตนิดนึง ถึงจะออกมาสวย
อืม อืม
นี่ครับ เสร็จแล้วก็ใช้ เชือกธรรมดานี่มัด
เธอมันเธอไปเตือน เออมันไปเปิดมาจากยานะคะ
เนี่ยครับ
อ่า
ดูวิธีมัดก็แบบนี้แหละครับ
อ่า อ่า
มัดให้แน่นหนาหน่อยเนาะเวลา
อ่า
เอาไปต้มมันจะไม่หลุด
ไม่ลด
ไม่หลุดไม่ไหล
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ
โอเคสวยแล้วอ่ะ
นี่ครับเสร็จสับเรียบร้อยออกมาแบบนี้ครับประมาณนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยครับ
สวยแล้ว
นี่ครับ หลังจากมัดเสร็จก็เอามาต้มแบบนี้ครับเนี่ย แต่ว่าก็ใช้ฟืนแบบนี้เลยครับเนี่ยต้มใส่หม้ออย่างนี้ จนกว่าจะสุก จนกว่าจะได้กินนั่นแหละ โอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ